อำเภอขุนหาญ ดินแดนทุเรียนภูเขาไฟ ทุ่งกระบาลกระใบตระการตา มากมีน้ำตกล้ำค่า ลือชาหลวงพ่อตาตน วัดล้านขวดงามล้น ลือเรื่องเมืองคนดี ภายใต้การนำของนายพรชัยวงงาม นายอำเภอขุนหาญ ประธานคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ได้ทบทวนและขับเคลื่อนประเด็นการพัฒนาพชอขุนหาญ ซึ่งประกอบด้วย สาม ยุทธศาสตร์ เก้า กลยุทธ์ สิบสาม เป้าประสงค์ โดย สาม ยุทธศาสตร์ได้แก่ ขุนหาญ เมืองน่าอยู่ เมืองคนดี มีน้ำใจ เมืองชุมชนไม่ทอดทิ้งกัน ซึ่งมี เก้า กลยุทธ์ สิบสาม เป้าประสงค์ ขับเคลื่อนผ่านคณะกรรมการพชอ ยี่สิบเอ็ด คน มีนายอำเภอเป็นประธาน พชต นายกอบทเป็นประธาน และพชม กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านเป็นประธาน เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนขุนหาญในแต่ละระดับอย่างต่อเนื่อง เป็นปีที่เจ็ด ทั้งนี้ อำเภอขุนหาญได้จัดกิจกรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจัดกิจกรรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทุกเดือน เพื่อเปิดเวทีให้ประชาชนเด็กและเยาวชนได้มีโอกาสแสดงออกถึงการเป็นคนดี ร่วมกับตำบลบักดอง ตำบลขุนหาญ ตำบลพราน ตำบลกระหวัน ด้วยความเมตตาจากคณะสงฆ์เจ้าคณะอำเภอ ได้แบ่งมอบเป็นสิ่งของบริจาคเพื่อส่งมอบให้ถึงผู้ยากไร้ในพื้นที่ ผ่านกิจกรรมปั่นปันรักปีที่ห้าร่วมกับพชอพรานและพชอกระหวัน เพื่อเยี่ยมประชาชนตามยุทธศาสตร์เมืองชุมชนไม่ทอดทิ้งกัน ซึ่งทุกครั้งจะมีการมอบทุนเพื่อการศึกษาให้กับนักเรียนที่เป็นเด็กดีมีความกตัญญู การนำพาเด็กและเยาวชนสร้างกิจกรรมเชิงบวกในพื้นที่ศึกษา พื้นที่ธรรมชาติเพื่อการซึมซับกิจกรรมรักเขา รักป่าต้นน้ำ หวงแหนทรัพยากรต้นน้ำ เพื่อการดำรงชีวิตเขตชายแดน การสนับสนุนเด็กและเยาวชน ร่วมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สร้างพื้นที่เชิงบวก เพื่อสร้างความเข้าใจให้เด็กและเยาวชน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยจัดกิจกรรมชมรม To be Number One สัญจรในโรงเรียนและชุมชนอย่างต่อเนื่อง การสนับสนุนโคกหนองนาต้นแบบ เพื่อสร้างพื้นที่การเรียนรู้ที่ปลอดสารพิษ ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย เป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยแก่ผู้บริโภค การป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ดี อาร์ ที ไอ การร่วมมือกันสร้างวินัยทางจราจร เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มวัย สร้างการรับรู้ถึงกฎระเบียบให้กับประชาชนทั่วไป สร้างจิตวิญญาณรักกฎจราจรในศูนย์เด็กเล็ก การจับเพื่อตักเตือนมากกว่าการจับเพื่อปรับ ตอบสนองความร่วมมือจากทุกส่วน ผ่านการ เอ็ม โอ ยู การรณรงค์และเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีสถิติอุบัติเหตุลดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และไม่เกินเป้าหมายประจำปีที่กำหนด การสร้างเมืองให้น่าอยู่ ปูพื้นฐานความเข้าใจเมืองท่องเที่ยว ประชาชนสุขภาพดี มีรายได้ ผู้คนห่างไกลอบายมุข มุ่งสู่คุณภาพชีวิตที่สดใส ด้วยกลไก พชอ.ขุนหาญ